เรียกว่า สุตตมยปัญญา สุตตะนี่เกิดขึ้นไงสุตตะมีเกิดขึ้นจากการได้ยินการได้ฟัง เช่นเราฟังกันในขณะนี้เรียกว่าเป็นสุตตะ เกิดขึ้นจากการศึกษาในการได้ยิน หรืออ่านตำรับตำราต่างๆก็เป็นสุตตะเหมือนกัน เมื่อสุตตะเหล่านี้มีอยู่อย่างนี้ เราก็ต้องเอา ปัญญาที่เรามีพื้นฐานมาพิจารณาหลักความจริงในสุตตะว่า หลักความจริงของสุตตะในการศึกษามีอะไรบ้าง ที่เราได้ยินในฟังว่าท่านพูดเรื่องอัตตา หรือพูดเรื่องธาตุสี่ ว่ามันมีอะไรเป็นของของตนเนี่ยจริงไหม ก็หลักความจริงเรามาคิดกัน การคิดกันบ่อยๆอย่างนี้เรียกว่าจินตามยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นจากการคิด อยู่ที่นี่ ไม่ใช่ว่าปัญญาเกิดขึ้นจากสมาธิดังเราเข้าใจมาแล้วอันนั้นไม่ใช่ ปัญญาเกิดขึ้นจากความคิด ของเราเอง คนไหนชอบคิดชอบนึกตึกตองไข่กวนอยู่เสมอๆนั่นแหละปัญญามันเกิดขึ้นอยู่ที่นี่ เฉียบแหลมอยู่ที่นี่ฉลาดอยู่ที่นี่ เนี่ย นี่ว่าจินตา ต้องการไข้ควรการนึกคิด คิดเรื่องหลักอะไรหลักความจริง หลักความจริงว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าเราที่เราถือเป็นอัตตาตัวตนทั้งหมดเป็นอย่างไร มันต้องมาคิดกัน มันจริงไหมว่าอัตตาตัวตนนั่น นี่ว่าจินตา ปัญญาในช่วงนี้เราไม่ต้องให้มันเกิดขึ้นแล้วมีอยู่แล้วใช้งานไปเลยนี่ ใช้งานไปเลย ให้มันละเอียดให้มันลึกซึ้งให้มันถึงแก่นแท้ของหลักความจริง ส่วนปัญญาที่จะเกิดขึ้นน่ะมันเป็นภาวนามยปัญญา ภาวนามยปัญญาเนี่ยในหนังสือท่านบอกว่าปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนา หลักการภาวนาที่ให้ปัญญาเกิดขึ้นน่ะเราทำให้คล่องตัวหรือยังถูกต้องหรือยัง ถ้าภาวนาของเราที่ภาวนาไปนั้นยังไม่ถูกต้อง ยังไม่เข้าร่องรอยตามหลักเหตุผลตามหลักความจริงๆแล้วนี่ ภาวนามยปัญญา จะไม่เกิดขึ้นกับเราเลย เพราะภาวนามยปัญญาเนี่ยเป็นภาวนาขั้นสูง อีกศัพท์นึกว่า เป็นวิปัสสนาญาณ ปัญญาระดับนี้เป็นปัญญาขั้นสูงส่งเป็นปัญญากำลังจะบรรลุธรรมในช่วงขณะนั้น เนี่ยปัญญาที่เกิดขึ้นที่ว่ามาเนี่ยเกิดจริงไหมเกิดจริง อาตมาก็ยอมรับว่าเกิดจริงด้วย แต่ไม่ได้เกิดจริงในช่วงนี้ มันต้องคนนั้นต้องภาวนามาให้คล่องตัวในหลักสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานให้ถูกต้องซะก่อน ถ้าหลักการภาวนาทั้งสองอุบายไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามหลักความจริง ในความคิดเห็นในสัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ย หลักในการจะให้ปัญญาเกิดขึ้นดังที่บายมาเนี่ยไม่เกิดขึ้นเลย มันจึงพร้อมในว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปดังอธิบายมาจึงเป็นหลักยืนตัวเอาไว้ เราเป็นข้อพิสูจน์ตัวเองว่า ปัญญาเราพิจารณาถึงไหนแล้ว เมื่อปัญญาพิจารณาไปแล้วก็ดูใจเราอีกครั้งหนึ่ง ใจเรามีความผูกพันกับของสิ่งใดที่นี่อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง การพิจารณาธาตุสี่น่ะเป็นพิจารณาธาตุ ส่วนประกอบ ของจิตใจ ส่วนจะเอาอาศัยที่ว่า ปัญญาพิจารณาเฉพาะจิตโดยตรงพิจารณาอย่างไรทีนี้ ปัญญาที่การพิจารณาอย่างนี้ถ้าเราไม่ชำนาญจริงๆพิจารณาไม่ได้ มันต้องชำนาญในพิจารณาธาตุมาก่อน พิจารณาเรื่องความไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างมาก่อนจึงจะมีความเข้าใจเรื่องจิตพิจารณาจิตได้ ถ้าว่าจิตเห็นจิต จิตรู้จิต มันส่วนละเอียดมากๆตรงนี้ มันต้องเห็นด้วยปัญญา ถ้าไม่เช่นนั้นการภาวนาเราจะไม่ไปถึงไหน มันจะลอยอยู่ในแอ่งเดียว กลับไปวนมากลับมาวนไปอยู่ที่เก่าแล้วเนี่ย หาทางออกไม่ได้